สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่อง apichayalerdp ครับ ผมอาจารย์ต๋องKarma Tarot นะครับ ก็มาทำนายดวงครับประจำเดือนนะฮะ พฤษภาคม 2564 นะครับผม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะในเดือนนี้นะครับ ผมจะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญ แล้วก็เลขนำโชคให้กับตัวคุณด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ให้ คุณลองฟังดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุด หรือจะฟังได้ทั้ง2อันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ ยังไม่เคยกด Subscribe นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น ค่าครูให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆคุณได้ลองฟังดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับผม ลองมาฟังในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะฮะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ตุลนะครับ ปึ๊บ ใบแรก <coughs> Prince of Swords นะฮะ หรือว่า Knight of Swords นั่นเองนะครับ The Hangman ครับ <coughs> The Wheel of Fortune นะครับ Four of Wands มีโชคมาแล้วชัดเจนเลย Ace of Pentacles Five of Pentacles น่าสนใจ Three of Cups และสุดท้าย Two of Pentacles ครับ <coughs> มา เรามา ดูกันดีกว่านะฮะ ไพ่ Major Arcana โผล่มา2ใบนะครับ เป็นไพ่ทั้ง ทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นไพ่ที่เตือนมาระดับหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างโฟกัสไปในส่วนของเรื่อง การเงินค่อนข้างเยอะเนาะ <laughs> เหมือนจะ ค่อนข้างเหนื่อยกับภาระอะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังแบกรับอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของ ใครที่ ซื้อบ้านผ่อนบ้านนะครับ หรือว่า มีธุระอะไรบางอย่างที่จำเป็นใช้จ่ายเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากอยู่พอสมควร ซึ่ง ถามว่าหลีกเลี่ยงอะไรได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าตรงจุดนี้เนี่ยคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันจำเป็นที่จะ ต้องใช้จ่ายค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ผมขอเกริ่นไปก่อนนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำงานนะฮะ การทำงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง action พอสมควรนะครับ เพื่อให้ได้รับ ผลบางอย่างนะฮะที่คุณเหมือนคาดหวัง แล้วก็เหมือนมีคนที่ค่อนข้างคาดหวังกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยพอสมควร แต่ทำอะไรช่วงนี้เนี่ยก็ ต้อง วางแผนให้ชัดเจน แล้วก็อย่าด่วนใจร้อนนะครับ แม้ว่า งานที่ทำแบกรับอยู่เนี่ยอาจจะเหนื่อยอยู่นะ มองดูว่าค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถามว่าหลีกเลี่ยงอะไรได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แล้วก็ ต้องรับหน้าที่รับดิวตี้ตรงนี้ไปนะฮะ เต็มที่กับมันละกันนะครับ แล้วก็อย่า ทำอะไรแบบลวกๆอ่ะ ทำอะไรก็พยายามเหมือนเต็มที่กับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีใครเข้ามาติติงคุณได้นะฮะ ต่อมานะฮะ ผมมองว่าช่วง ก่อนกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีเรื่องมีเตือนอะไรมาบางอย่างนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกังวลอกกังวลใจนะครับ ทำให้รู้สึกว่า ฉันจะต้องมีการที่เหมือน ได้บางอย่าง แลกบางอย่างไป เพื่อให้มัน โอเคขึ้น หรือว่ามันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นกับเรื่องบางเรื่องก็ได้เช่นเดียวกัน ยอมเจ็บตอนนี้นะครับ หรือว่ายอมที่จะทนตอนนี้ หรือว่าเสียอะไรบางอย่างหนึ่งไปเนี่ย แล้วมันจะโอเคขึ้นนะฮะ อะไรอะไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ พยายามปล่อยสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยึดเหนี่ยว มันรั้งตัวคุณไว้ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อย มันแย่อะไรเงี้ย เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้ถ้าใครที่ทำงานแล้วเจ้านายมีการเปรียบเทียบตัวคุณกับคนอื่น นะฮะ แล้วไปในทิศทางที่ มันทำให้คุณรู้สึกท้อใจนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ได้เลยว่า ต้องพยายามมองหา energy บวกไว้ แล้วก็มองให้มันเป็นแรงผลักดัน ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีแรงถีบ ตัวเองขึ้นมาให้มีแรงฮึดสู้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้อะไรอะไรจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ด้วยผลที่คุณทำมาก่อนหน้าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเห็นผลได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน คนรอบข้างจะร่วมเข้ามายินดีกับคุณ อย่างที่ผมบอกไงว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องสภาวะการทำงานนะครับ รู้สึกย่อท้อ ท้อได้นะ แต่ไม่อยากจะให้ถอยนะครับ อดทนอีกนิดนึง อะไรอะไรจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มองโลกในแง่บวกไว้ นะฮะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้า หรือว่าทำอะไรมาก็ตาม มันจะเริ่มเห็นผล อย่างชัดเจนนะครับ ในช่วงนี้แหละนะฮะ แม้ว่างานที่คุณรู้สึกว่า ทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะ มีการที่รู้สึกว่าเหมือนบ่นเล็กๆน้อยๆว่า เหนื่อยจัง เครียดจัง ทำไมต้องรับภาระแบกรับอะไรหลายๆอย่างเยอะจังในช่วงนี้เนี่ย แต่ว่าพอถ้าคุณผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้ครับ ก็จะได้รับนะฮะผลตอบรับที่ดีขึ้นกับตัวคุณอย่างชัดเจนนะครับ งานไปปลายเดือนอาจจะต้องเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าแลดูแล้วคุณอาจจะมีงานบางอย่างที่มัน ถาโถมมาให้ตัวคุณเนี่ยพอสมควร หรือบางคนนะที่ทำงานแล้วเหมือน ดินพอกหางหมูไว้อะนะฮะ พยายามที่จะเคลียร์ให้มันจบให้เร็วที่สุด จะดีกว่าเพื่อจะได้ไม่มีการโยงไปถึงจนเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วมันจะเกิด feedback อะไรที่มันไม่ค่อยดี บางคนอาจจะต้องหิ้วงานกลับมาทำงานถึงที่บ้าน แล้วก็มานั่งบ่นว่าเหนื่อยนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง รีบๆเคลียร์งานให้มันจบจะดีกว่านะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องการเงินนะครับการเงินของคุณเนี่ยชาวลัคนาราศีตุล อย่างแรกเลยนะคุณอาจจะหมดไปกับเรื่องรถลาที่คุณใช้อยู่ รถลาของคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องซ่อมนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่มันเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางรถนะครับหรือว่าเป็นเหมือนพวกค่า maintenance ที่ มันจำเป็นจะต้องจ่ายมันถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งละที่คุณจะต้องดูแลรถที่คุณใช้ ทำมาหากินมานะฮะ อย่างที่2นะครับการเงินของคุณอาจจะหมดไปในส่วนของเรื่องการซ่อมบ้าน นะครับ อาจจะเป็นการซ่อม พวกไฟในบ้านหรือว่าซ่อมพวกโรงรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างชำรุดเกิดขึ้นมาแล้วมันอยู่ในช่วงที่จะแบบต้องซ่อมต้องดูแลกันไปนะครับ ถามว่ามันมีเงินเข้ามาไหมพูดได้เลยว่ามีเงินเข้ามาจ้านะครับมันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับแต่ว่าพอมันได้เงินเข้ามาเนี่ยมันก็อย่างที่บอกมันอาจจะต้องมีรายจ่ายอะไรนะครับมีโชคเข้ามาครับไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับทั้ง Ace of Pentacles นะครับแล้วก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ายังไงคุณก็จะยังมี income มีเงินเข้ามา ถ้าใครที่เล่นในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ค่อนข้างสูงนะฮะ เลขที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างแรกเลยนะ เลขที่มันเกี่ยวข้องกับรถลาที่คุณใช้อยู่นั่นแหละครับช่วงไหนที่เอาไปรถไปซ่อมหรือว่ารถคันไหนที่คุณเอาไปดูแลรถคันนั้นอาจจะให้โชคให้ลาภคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ที่คุณอาศัยอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะนำโชคนำลาภให้กับตัวคุณได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลขให้นะว่า เป็นเลขอะไรบ้างนะครับผมที่อาจจะนำโชคมาให้กับตัวคุณนะครับ ตุลครับเลขอะไรจะนำโชคให้กับตัวคุณนะฮะ ปึ๊บ ใบแรก ลองดูกันนะ ว่าจะมีเลขอะไรมาบ้าง นะครับ อ่ะมาเลขที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะเลข1เลข0นะครับแล้วก็ โอ้มาเรียงเลยเนาะ0 1 2 3มีโผล่5มาหน่อยนึง นะฮะลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับอาจจะมีเลขที่มันเกี่ยวข้องกับพวกอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ถ้าเลขใครที่มีเลขที่บ้านหรือว่า เลขรถอะไรที่มันเป็นตามที่ผมแจ้งนะลองไปกลับหน้ากลับหลังลองดูกันเผื่อเขาจะนำโชคมาให้กับตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มา ในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยผมอยากจะให้ระมัดระวังนะฮะในส่วนของ อย่างแรกเลยนะ มดลูก นะฮะถ้าเป็นผู้หญิงมดลูกกับลิสีดวงนะครับถ้าเป็นเพศชายก็อาจจะเป็นในส่วนของพวกต่อมลูกหมากนะครับอวัยวะเพศนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของลิสีดวงเช่นเดียวกันนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึง อย่างที่สองนะฮะต้อง ระวังในส่วนของอากาศหรือว่าภูมิแพ้นะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายค่อนข้างสูงนะฮะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับอย่างที่3นะฮะ ช่วงนี้อาจจะปาร์ตี้สังสรรค์นะครับ ถ้ามีโอกาสนั่งแท็กซี่ได้ ควรจะนะฮะไม่ควรที่จะเหมือนขับรถตัวเองไป ถ้ามันมีเกณฑ์ไม่เกิดเฉี่ยวชนนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนเหมือนพวกใบสั่งอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นโดนตำรวจเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับอย่ากินดื่มมากจนเกินไปนะเตือนนะตุลนะ แล้วก็ ระวังในส่วนของพวกกรณีบ้านหมุนครับเหมือนพวกแบบ มีการที่เหมือนเซนู่นเซนี่แล้วก็เหมือนเวียนหัวเหมือนแบบ คนที่อาการจะเป็นลมแล้วแบบเหมือนวูบๆอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะฮะ ถือว่า ไม่ได้มีอะไรที่เป็นรุนแรงจนถึงขั้นผ่าตัดแต่อยากจะให้ระมัดระวังตัวเองไว้นิดนึงก็จะดีนะครับตุล ต่อมานะฮะในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยผมอยากจะให้คุณเนี่ย หนึ่งเลยนะครับถ้าใครที่มีเสื้อผ้าเก่าๆนะฮะลองบริจาคนะครับให้กับคนที่เขาทุกข์ยากจริงๆผมเน้นย้ำว่าทุกข์ยากจริงๆนะว่าแบบคนที่เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ลองหาให้เขาดูนะครับ จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของคนที่เดินทางไปในส่วนของต่างที่ต่างแดนนะครับ มีโอกาสนะก็ลองไปทำบุญในจังหวัดที่คุณไปเยือนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมฝากไว้นิดนึงใครที่มีเกณฑ์การที่แบบจะยื่นซื้อบ้านนะครับ มีเกณฑ์ที่จะกู้บ้าน มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะฮะตุลนะครับ อันนี้ก็ขอให้โชคดีไว้ละกันนะครับผม เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ จะเดินทางไปไหนสวมแมสสวมหน้ากากนะครับ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ไว้นะครับ แล้วก็ ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าตรงยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนิดนึงนะครับ ผมอยากรู้ feedback ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ